แต่ว่าที่สเปนนะคะอย่างที่บอกกันไปว่าช่วงปีใหม่แบบนี้ค่ะมีเรื่องราวที่ตื่นเต้นแล้วก็เป็นที่น่ายินดีของชาวสเปนที่นั่นด้วยค่ะส่วนจะน่าตื่นเต้นขนาดไหนแล้วก็เป็นเรื่องอะไรไปชมกันค่ะ
For the people of Spain, this is as much a festive tradition as turkey and midnight mass.
เนื่องในโอกาส ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ หลายๆคนก็คงอวยพร ให้ปีหน้าฟ้าใหม่เฮงๆรวยๆค่ะมีเงินทอง
El Gordo, the Fat One,
ไหลมาเทมานะคะ
a lottery worth more than two and a half billion dollars.
ซึ่งหนทาง รวยลัดอย่างหนึ่งก็คือการถูกลอตเตอรี่ค่ะที่หลายคนก็จะ เฝ้าฝันถึงอยู่ทุกเดือนซึ่งใน
As always, the winning numbers printed on wooden balls are revealed by singing schoolchildren.
โอกาสวันสิ้น ปีทาง Hi-So Happenings ค่ะก็ เลยขอพาไปชมภาพบรรยากาศช่วงเวลาแห่งความสุขของชาวสเปนเนื่องในโอกาสการ ประกาศผล
The vast nation looks on,
Spanish Christmas Lottery ที่เพิ่งประกาศไปเมื่อวันที่
hoping for the best.
ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานี้เอง ค่ะ
The key thing about El Gordo is the winnings are spread around.
โดย Spanish Christmas Lottery นั้นก็พิเศษกว่า ลอตเตอรี่ในทุกๆประเทศนะคะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นรางวัลลอตเตอรี่ที่มี
There's no single jackpot, instead thousands of smaller amounts of money.
มูลค่าสูงที่สุดในโลก
A real pick-me-up in a country where unemployment stands at nearly twenty-four percent.
เพราะมีมูลค่า รวมทั้งหมดกว่า สองพันสองร้อย ล้านยูโรเลยทีเดียวค่ะ โดย Spanish Christmas Lottery เป็นหนึ่งในลอตเตอรี่ที่จัดมายาวนานที่สุดของโลก เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
Hundreds of lucky ticket holders are celebrating after winning a share of Spain's annual Christmas lottery,
ที่ถดถอยมานานหลายปีค่ะ แล้วก็เป็นการคืน ความสุขให้กับประชาชน ด้วยนะคะ
known as El Gordo, or the Fat One.
โดย ในปีนี้ค่ะ ก็จะมี ประเพณี
This year's total prize money came to over two point two billion euros.
การจับรางวัลทางโทรทัศน์ ค่ะ แล้วก็ใช้เด็กนักเรียนจากมาดริดนะคะ มา จับเลขซึ่ง
The first prize was worth four million euros and was split between ten tickets.
ทำจากไม้ แล้วก็ ประกาศรางวัลแต่ละ รางวัลต่อหน้าประชาชนที่ เฝ้ารอคอยดูอยู่ค่ะ
Some of the winners were celebrating in Madrid on Monday afternoon.
โดยในปีนี้นะคะก็ใช้เด็กนักเรียนไปทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คนเป็นผู้ประกาศนะคะ ณ Royal Theater ในมาดริดที่
We were working in the office and suddenly people began to scream.
ต้องใช้เวลาในการถ่ายทอดถึงสี่
At the beginning, we couldn't believe it, but then yes,
ชั่วโมงเลยทีเดียว ค่ะ ซึ่งรางวัลที่ใหญ่ที่สุด นะคะที่ทุกคนรอคอยก็มีชื่อ
it was true.
ว่า El Gordo หรือว่า The Fat One ค่ะ
First, I'm going to pay the mortgage, and the rest I'll invest in my children's education.
มีมูลค่าสูงถึงสี่ ล้านยูโร ซึ่งแตกต่างจากรางวัลลอตเตอรี่
I don't know, I don't know, I still can't believe it.
ทั่วไปอย่าง หนึ่งค่ะก็เพราะว่าไม่ได้มอบให้ผู้ใดผู้หนึ่งคนเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าผู้ชนะมีสิทธิ์หลายคนหากซื้อเบอร์นี้เหมือนกันค่ะ
We have fifteen numbers and we've shared them among twenty workers.
ซึ่งหลายครั้งที่ ถูกกันทั้งหมู่บ้านเลย ก็มีนะคะ โดยปีนี้ค่ะตกเป็นเลขของ หนึ่งสามสี่สามเจ็ด นะคะ ที่ออกเป็นทั้งหมด สิบ รางวัลค่ะ ได้กันไปคนละ สี่แสน ยูโร หรือว่าประมาณ สิบหก ล้านบาทค่ะ โดยลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลใหญ่นะคะ ก็ ผู้ที่ถูกในปีนี้ค่ะ ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในมาดริดแล้วก็เมืองคาดิสค่ะ ส่วนรางวัลอื่นๆก็กระจายอยู่ทั่วประเทศค่ะ รางวัลอื่นๆของ Spanish Christmas Lottery นั้นก็รวมๆแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่น รางวัลเลยทีเดียวค่ะ ทำให้ชาวสเปนนะคะได้ยิ้มกันอย่างทั่วหน้า เพราะว่าถือว่าเป็นของขวัญครั้งใหญ่ที่ส่งท้ายปี แล้วก็ช่วยเหลือชาวสเปนที่ตอนนี้ค่ะกำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจถดถอย แล้วก็มีจำนวนคนว่างงานถึงเกือบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งหลายคนก็สามารถนำเงินจำนวนนี้ค่ะไปใช้หนี้ แล้วก็ใครที่ถูกรางวัลใหญ่ๆก็ได้เป็นเศรษฐีกันเลยค่ะ
thousand dollars each. But the big prize is the El Gordo, which is worth around four hundred eighty thousand dollars. This
ก็เรียกว่าเป็นข่าวดีค่ะ รับเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็รับเทศกาลปีใหม่ของชาวสเปนกันด้วยนะคะ เรียกว่ายิ้มหน้าบานกันทั้งประเทศเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะเวลาของติ๊บแล้วก็ Hi-So Happenings หมดลงแล้วค่ะ พรุ่งนี้มีเรื่องราวทั้งในแล้วก็ต่างประเทศมาอัปเดตกันอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
อืม
ตกใจละนึกว่ารางวัลที่หนึ่ง
ตอนแรกผมก็ตกใจคิดว่าโอ้โหแจ็คพอตสองพันสองหมื่นล้าน
หมื่นล้าน โอ้โหอ่ะไม่เป็นไรนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่ช่วงหน้ามีอะไรนะครับ
ช่วงหน้าครับมี True Vision Update ครับเดี๋ยวกลับมาดูว่ามีรายการอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ
ครับ